สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมค่ะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราได้รับเกียรติค่ะจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะนั่นก็คือคุณวราวุธศิลปอาชาค่ะซึ่งนอกจากจะสวมหมวกในตำแหน่งรัฐมนตรีที่ว่านี้แล้วยังสวมหมวกอีกใบหนึ่งก็คือเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเพราะฉะนั้นวันนี้เราคงจะได้พูดคุยกันกับหลากหลายประเด็นเลยทีเดียวทั้งเนื้องานและทั้งประเด็นทางด้านการเมืองโดยเฉพาะกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะและช่วงนี้นะคะคุณวราวุธนั้นพร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วเราจะพูดคุยกันผ่านระบบซูมค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีครับพี่เด้งสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับขอบคุณที่ให้เกียรติมาออกรายการครับพี่เด้งครับ
<laughs> ค่ะต้องถามกันนิดนึงความคืบหน้าค่ะความคืบหน้าในเรื่องของการจ่ายเงิน 10,000 บาทกับกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะกับที่รัฐมนตรีรับผิดชอบอยู่ในเรื่องของคนพิการค่ะเป็นไงบ้างคะรายงานว่ายังไงบ้าง
โอ้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเมื่อเช้านี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มัน 11 โมงแล้วเมื่อตอน 9 โมงเช้านะครับท่านนายกก็ได้กดปุ่มทำพิธีโอนเงินให้กับพี่น้องคนพิการซึ่งจริงๆก็ได้รับกันตั้งแต่ตี
ค่ะ
2 ตี
ค่ะ
3ที่ผ่านมานะครับประมาณ 2,400,000 กว่ารายนะครับ
ค่ะ อืม
ขาดไปอีกประมาณ 90,000 รายเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่าข้อมูลไม่ตรงบ้างบัตรคนพิการหมดอายุบ้างอะไรบ้างซึ่งตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ขอฝากพี่น้องคนพิการด้วยนะครับว่าท่านมีเวลาถึงวันที่3ธันวานะครับในการที่จะไปอัปเดตข้อมูลแล้วก็ทำข้อมูลให้ถูกต้องนะครับแล้วก็เงิน
ค่ะ
10,000 บาทก็จะโอนเข้าบัญชีท่านแน่นอนแต่ว่าเมื่อเช้านี้นะครับ 2,40,000 กว่ารายนั้นก็ได้รับเงินนะครับจะค่อยๆทยอยได้รับเงินวันนี้พรุ่งนี้กับมะรืนนี้
ค่ะ
นะครับเมื่อเช้าเนี่ยบางส่วนได้รับไปเรียบร้อยแล้วครับพี่แดง
ค่ะ กลุ่มคนพิการนี่มีประมาณเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันในประเทศไทยเรามีอยู่ประมาณ 2,400,000 ถึง 2,500,000 คน นะ
อืมค่ะค่ะ
ที่
อืม
เป็นคนพิการแต่ว่า
ค่ะ
มันก็มีเงื่อนไขว่าบางกระทรวงก็จะมี definition ของคำว่าพิการเนี่ยต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยทางผมได้มอบให้ทางกรมคนพิการเนี่ยเร่งประสานงานกับแต่ละฝ่ายที่ทำให้ตัวเลขทั้งประเทศเนี่ยมันตรงกันนะครับ
ค่ะค่ะเห็นทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะคุณจุลพันธ์เนี่ยระบุเอาไว้ว่าคือตอนนี้ดูเหมือนจะมีปัญหานะคะเรื่องความผิดพลาดเกี่ยวกับบัตรคนพิการอยู่จำนวนประมาณหมื่นกว่าคนหรือไงเนี่ยค่ะ
อ๋อจริงๆตัวเลขมันหายไปเนี่ยประมาณเกือบ 90,000 นะครับแต่ว่า
อ๋อ 90,000ค่ะ
บางทีเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มาขึ้นทะเบียนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนพิการบางท่านได้รับเงิน
ค่ะ
จากท้องถิ่นนะครับก็เลยไม่ได้แต่ว่าไม่ได้มาขึ้นทะเบียนกับกรมทำให้จะไม่สามารถได้รับเงินจากระบบนี้ได้ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงนี้เราถึงได้มีเวลาถึงวันที่3ธันวาให้พี่น้องคนพิการที่เคยรับเบี้ยอยู่เนี่ยไปขึ้นทะเบียนกับกรมคนพิการเสียจะได้รับเงินผ่านระบบ
อืม
10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตนี้ได้นะครับพี่เด้ง
ค่ะคือดูแล้วเนี่ยคงจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับอันนี้ต้องขอบคุณทางรัฐบาลและก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้
ค่ะ ค่ะ
เห็นใจแล้วก็ให้โอกาสกับทางพี่น้องกลุ่มพี่น้องคนพิการก่อนเพื่อนเลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะเอาละค่ะทีนี้จากเรื่องของเงิน 10,000 บาทเนี่ยมาต่อกันกับประเด็นทางด้านการเมืองกันนิดนึงนะคะท่านในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะตกลงเนี่ยมติของพรรคเนี่ยนะคะว่ายังไงกันบ้างคะกับประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องมติการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยพรรคชาติไทยเรา ก็เห็นตรงกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเรา
ค่ะ
อยากจะให้มีสสรแล้วก็ร่างฉบับใหม่กันขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็ถึงเวลาเนี่ยก็จะได้รับฟังว่าจะได้เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนอย่างเช่นรัฐธรรมนูญปี 40 อย่างที่เราเคยทำกันมานะครับของพรรคชาติไทยสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะนั่นหมายความว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะมาแก้แบบรายมาตราแบบนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้เนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าคงต้องมานั่งคุยกันครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ทางพรรคแกนนำเนี่ยบางทียังไม่ได้พูดคุยในรายละเอียดกับพรรคร่วมเลยฉะนั้นจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะมีปฏิกิริยาของพรรคร่วมแตกต่างกันไปนั่นก็มาจากสาเหตุที่ว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันก่อนแล้วพอมีข่าวออกไปเช่นนี้เนี่ยทางพรรคร่วมแต่ละพรรคก็ยังต้องสงวนท่าทีเพราะเรายังไม่รู้ว่าเรายังไม่สามารถ yes หรือ
อืม ค่ะ ค่ะ
no ได้เพราะเรายังไม่รู้ในรายละเอียดว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
อืมอืมคือยังไม่เห็นร่างแก้ไขที่ทางพรรคเพื่อไทยส่งไปใช่ไหมคะ
อย่างครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่เราเห็นตรงกันก็คือว่าเราอยากทำให้การบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ย
อืม
เป็นไปด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์
อืม
น้ำท่วมนะครับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยบางเรื่องก็จำเป็นที่จะต้องได้มีการปรับปรุงเพื่อให้การแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วตามสถานการณ์นะครับ
ค่ะ อืมอืมคือไม่ควรจะมาเน้นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนเป็นลำดับแรกควรจะแก้ไขปัญหาที่ตอนนี้ประชาชนกำลังประสบอยู่มากกว่าเป็นลำดับแรกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าอย่างที่ท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับ ผมคิดว่านาทีนี้เรื่องอื่นเนี่ยเราพักไว้ทั้งหมดเลย
ค่ะ อืมอืม
ปัญหาเรื่องของพี่น้องที่เชียงรายเชียงใหม่นะครับหรือแม้แต่ที่ตอนนี้เนี่ยเชียงใหม่เนี่ยยังไม่ทันไรเลยน้ำปิงเริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมเองเนี่ยได้เดินทางร่วมคณะไปกับท่านมท.1กับมท.4เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นสภาพบ้านเรือนของพี่น้องแล้วเนี่ยโอ้มันก็จุกที่หน้าอกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือ
ค่ะ
เราเข้าใจความรู้สึกที่ผมใช้คำว่าเข้าใจเนี่ยเพราะว่าสุพรรณบ้านผมเนี่ยก็เป็นพื้นที่รับน้ำเช่นกัน จะต่างกับที่เชียงใหม่เชียงรายตรงที่ว่าสุพรรณบ้านผมเนี่ยน้ำมาช้า
ค่ะ อืม
แต่อยู่กันเป็นเดือนนะครับเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยมาวุบเดียวแต่ความเสียหายเนี่ยมันก็มหาศาลอย่างที่เห็นฉะนั้นวันนี้แก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเยียวยากันก่อนดีกว่าที่จะไปพูดเรื่องอื่นครับ
ค่ะ ค่ะต้องให้น้องตรีเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะมีการหารือกันก่อนเป็นการล่วงหน้าหรือไม่คะก่อนที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยค่ะ
มีการพูดคุยกันในกรอบกว้างว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นอยู่ปัจจุบันนั้นเนี่ยทำให้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยทำงานได้ค่อนข้าง
อ๋อ ค่ะ
เรียกว่าลำบากนะครับมีขั้นตอนมีเงื่อนไขเยอะนะครับเราก็อยากจะทำให้ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันปรับไปตามกาลเวลาที่เปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้การบริหารราชการเนี่ยมันรวดเร็วแล้วก็อย่างเช่นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะทำงานดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยจะทำอย่างไร
อืม ค่ะค่ะ
ให้เขาทำงานได้ติดอาวุธให้กับเขาให้เขาเป็นที่หวังเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้อย่างที่เขาเคยเป็นนี่คือ
ค่ะ อืม
สาเหตุใหญ่ของการที่เราจะแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะแสดงว่ามีการพูดคุยกันจริงใช่ไหมคะคือก่อนหน้าที่จะมีการถวายสัตย์ใช่ไหมคะ
จริงๆเนี่ยเราพูดกันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วนะครับว่าการที่จะ
อ๋อค่ะ
แก้รัฐธรรมนูญหรือว่าร่างรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งตอนช่วงหาเสียงเนี่ยทุกพรรคก็พูดเหมือนกันหมดอย่างเช่นในกรณีของชาติไทยพัฒนาเนี่ยเราก็ตั้งไว้ชัดเจนว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยอยากจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยที่ข้อ1เนี่ยเราจะต้องไม่แตะหมวด1หมวด2 เราข้อ2เนี่ยเราจะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นะครับอันนี้เนี่ยเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
deal breaker ของชาติไทยพัฒนานะครับแล้วก็ในรายละเอียดเนี่ยเราก็อยากจะให้มีสสรขึ้นนะครับเราก็ร่างขึ้นมาเพื่อที่จะได้เป็นการตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเหมือนอย่างสมัยที่พรรคชาติไทยที่พ่อบรรหารนำอยู่นั้นเนี่ยได้เป็นที่มาของรัฐธรรมนูญปี
อา อืม ค่ะ
40 เราอยากเห็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะค่ะเอ๊ะแล้วในช่วงการหารือกันมีประเด็นเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยอยู่ในวงหารือด้วยไหมคะ
ในขณะนั้นยังไม่ได้มีพูดถึงเรื่องนี้นะครับจึงทำให้ตอนที่พอมีข่าวขึ้นมาเราก็เลยยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันประเด็นไหนนะครับเพราะว่าคำว่าจริยธรรมเนี่ยมันกว้างมากแน่นอนมันเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟของสังคมนะครับสังคมกำลังจับตาดูอยู่แต่ว่าในรายละเอียดของเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันก็มีรายละเอียดยุบยับเยอะมากซึ่งเราไม่รู้ว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
พูดถึงประเด็นไหนถึงได้บอกว่าคงต้องไปพูดคุยกันก่อนว่าแนวทางที่อยากจะให้แก้เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรอย่างไรยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วจริงไหมคะที่บอกว่ามีหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยเป็นคนออกไอเดียเรื่องนี้ที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือคุณอนุทินนั่นแหละจริงไหมคะ
เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญหรือว่าเรื่องจริยธรรมครับพี่เด้ง
เรื่องจริยธรรมค่ะ
เรื่องจริยธรรมเนี่ยอันนี้ผมเรียนด้วยความสัตย์จริงว่าจำไม่ได้จริงๆว่ามีการเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
จำไม่ได้ว่ามีการพูดถึงเรื่องจริยธรรมตอนที่อยู่ด้วยกัน นะครับแต่ว่าที่อยู่ด้วยกันแล้วพูดกันเนี่ยก็คือว่ายังไงเราต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ทำให้ทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างคล่องตัวนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นส่วนเรื่องจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวผมเองก็ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดเลยฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
จำไม่ได้จริงๆว่ามีการพูดไหมนะครับแล้วก็ไม่มีรายละเอียดเข้ามา
อืม ถ้างั้น ค่ะถ้างั้นแสดงว่าคุณอนุทินเป็นคนเสนอไอเดียที่จะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับเป็นความเห็นที่ทุกพรรคเห็นตรงกันแล้วก็คุยกันตั้งแต่ตอนก่อนเลือกตั้งเลยครับพี่เด้งว่า
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
มัน ไม่เหมือนเมื่อก่อนอย่างตอนที่ผมทำงานสมัยเป็นสสสมัยแรกปี
อืม
44 เนี่ย
ค่ะ
นะครับเรายังสสเนี่ยยังมีเรียกว่ายังมีอาวุธอยู่ในมือที่จะไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ แต่ว่าสสสมัยนี้ลงพื้นที่ไปเนี่ยแทบจะทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนไม่ได้เลยแถมทำอะไรพลาดไปหน่อยเดียวเดี๋ยวโดนร้อง
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ผิดมาตรา157อ้าวซวยอีกอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
ฉะนั้นมันทำให้การทำงานเนี่ยค่อนข้างลำบากก็เป็นเหตุที่ทำให้เราอยากจะมีการปรับแก้ไขรัฐธรรมนูญเรานะครับ
ค่ะ เอ๊ะอย่างนี้ถ้าจะสรุปได้ไหมคะว่าถ้าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะเข้าสภาเนี่ย ใน อีกไม่ช้าไม่นานเนี่ย ประมาณช่วงกลางเดือนนะคะ คือทางพรรค ชาติไทยพัฒนาเนี่ยจะไม่เอาด้วย
ต้องมาดูก่อนว่าเขาแก้อะไร นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนพี่เด้งไปเมื่อสักครู่ว่าถ้ายังไม่ได้คุยกันเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วอยู่ๆเอาร่างมาเนี่ยมันไม่สามารถตัดสินใจได้ครับว่ามันดีหรือไม่ดี
อืม ค่ะ
เหมือนกับอยู่ๆว่าจะขายรถคันหนึ่งแล้วบอกว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อบอกผมยังไม่เคยลองขับเลยผมยังไม่เคยนั่งยังไม่เคยเห็นที่หน้าค่าตาด้วยว่าหน้าตารถเป็นอย่างไรจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยผมตัดสินใจไม่ได้เช่นกันนะครับผมคิดว่าพี่เด้งบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเลื่อนออกไปก่อนก็ได้เพราะว่า
อืม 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 ค่ะ อืม อ๋อ
ปั
ค่ะค่ะ
ญหาเรื่องอุทกภัยเนี่ยที่ผมได้ไปคุยกับทางฝ่ายทหารเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ใช้เวลานับเดือนเชียวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ขี้เลนขี้โคลนที่มันหมักหมมอยู่เนี่ย
อืมอืม
ถ้าอยู่ในถนนใหญ่เนี่ยเราใช้เครื่องมือหนักเนี่ยรถแบ็คโฮเอยอะไรเอยเนี่ยไถดันออกไปได้แต่ที่อยู่ตามซอกซอยเล็กๆหรืออยู่ในบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเนี่ย
ค่ะ เออ อืม อืม
มันแทบจะต้องใช้แปรงอันเล็กๆไปขัดกันทีละตารางนิ้วกันเลยทีเดียวแล้วมันก็เป็นภารกิจที่
ค่ะ ค่ะ
labor intensive หรือว่าต้องใช้แรงงานเยอะมากดังนั้นการฟื้นฟูต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันมีความสำคัญมากกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับก็เป็นที่มาถึงได้บอกว่าทำตรงนี้แน่นอนแน่นอนครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวได้คุยกัน ค่ะเดี๋ยวได้คุยกันในประเด็นนี้แน่ๆนะคะอ่ะทีนี้แต่ทีนี้นอกเหนืออ่ะข้ามจากเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันยังมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะเรื่องของ
ครับ
Entertainment Complex นะคะหรือว่าคาสิโนเนี่ย ในส่วนท่าทีของพรรคชาติไทยพัฒนาเองดูเหมือนว่ายังไม่เคยแสดงท่าทีเรื่องนี้อย่างชัดเจนออกมาทางพรรคว่ายังไงบ้างคะ
ผมคิดว่า Entertainment Complex นั้นเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ
ค่ะ
แน่นอนข้อเสียเนี่ยคนพูดกันเยอะแล้วนะครับ
อืม
ข้อดีเนี่ยเราสามารถวางกติกาได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นการดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางเนี่ยการจ้างงานคนพิการการจ้างงานผู้สูงอายุนะครับซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยขาดแคลนแรงงานนะครับพี่เด้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับต้องใช้แรงงานต่างชาติเข้ามาการที่กระทรวงพมเนี่ยที่ผมทำงานอยู่ในวันนี้เนี่ยจริงๆผมมองกระทรวงเนี่ยเป็นกระทรวงหนึ่งที่จะสามารถผลักดันเศรษฐกิจได้ถ้าเรามาดึงเอาศักยภาพของคนสูงอายุกับคนพิการเนี่ยนะครับให้เข้ามาทำงานนะครับถ้าหากทำแบบนี้ได้เพิ่มการจ้างงานแรงงานขึ้นมาเนี่ยมันลดปัญหาสังคมด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถึงได้บอกว่ารายละเอียดของ Entertainment Complex เนี่ยมันมีหลายมิติเหลือเกินถ้าเราจะมองแต่ในแง่ไม่ดีนะครับแน่นอนมันพูดกันได้ตลอดแต่แง่ดีของมันในทางเดียวกันเนี่ยมันมีเช่นกันผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่อยู่ในฝ่ายที่ต้องดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางถ้าหากว่าเราเปิดโอกาสให้คนกลุ่มนี้เนี่ยได้มีอาชีพได้มีงานทำอยู่บนพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวที่ว่าเขาไม่ต้องมาพึ่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สวัสดิการของรัฐแล้วเขายังสามารถสร้างรายได้กับตัวเองเรายังได้ภาษีจากคนกลุ่มนี้ด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยEntertainment
ค่ะ
Complex เนี่ยตอนนี้รายละเอียดมันยังไม่ออกมาว่าจะเป็นอย่างไรอย่างไรบ้างฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะติตนไปก่อนไข้ก่อนเนี่ยผมยังไม่อยากจะไปติเรือทั้งโกลนแต่ว่าผมมองในแง่ดีก่อนว่างานที่ผมทำอยู่ในวันนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เราจะได้ประโยชน์อย่างไรจากการที่มีEntertainment
อา อืม อืม
Complex ขึ้นมานะครับแน่นอนอย่างที่ผมกล่าวเบื้องต้นว่าข้อด้อยเนี่ยมันมีข้อดีข้อที่ทางสังคมติเนี่ยมีแน่นอนแต่ว่าคงต้องรอดูกันภาพรวมว่ารายละเอียดออกมาเป็นเช่นไรนะครับ
อืม ค่ะคือแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยพอพูดถึงคำว่า Entertainment Complex เนี่ยจริงๆแล้วหัวใจของมันก็คือคาสิโนนั่นเองเพียงแต่ว่าเอา Entertain เนี่ยมาครอบคาสิโนเอาไว้ค่ะเพราะนั้นมันจะมีผลกระทบตามมาและกระทรวงเองเนี่ยจะต้องรับผิดชอบดูแลในเรื่องของประเด็นปัญหาผลกระทบต่างๆคือทางรัฐมนตรีเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์นี้ไว้ไหมคะ
คงไม่ต้องเตรียมพร้อมหรอกครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยปัญหาที่พี่เด้งพูดถึงเนี่ยมันก็มีอยู่ประจำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุคนพิการ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวปัญหาเรื่องเด็กนะครับหรือแม้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวต่างๆเนี่ยปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในสังคมไทยอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
การที่มี Entertainment Complex ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ปัญหาทวีความรุนแรงขึ้นเพราะยังไงเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ในสังคมของมันอยู่แล้วแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยทางกระทรวงพมเนี่ยเราก็กำลังเร่งแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสถาบันครอบครัววันนี้เราให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเราถือว่าเป็นด่านแรกแล้วก็เป็นด่านที่สำคัญที่สุดที่จะสร้างเกราะกำบังให้กับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้สูงอายุนะครับหรือว่าคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะครับในการที่ถ้าหากครอบครัวเราอบอุ่นขึ้นมามีความปฏิสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเนี่ยมันจะลดปัญหาความรุนแรงอื่นได้นะครับดังนั้นการที่มี
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
Entertainment Complex ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะต้องมีปัญหาเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาใช้คำว่าเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้แปลว่าปัญหามันจะหมดไปนะครับเพราะว่าปัญหาทุกวันนี้ผมก็แก้กันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับพี่เด้ง
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะแม้ว่ามันจะเป็นคาสิโนก็ตาม
ถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย
อืม
การที่เราไม่มีคาสิโนในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีคนไทยเนี่ยไปเล่นคาสิโนอยู่ตามตะเข็บตามอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับตามตะเข็บชายแดนบ้านเราหรือแม้แต่บ่อนเถื่อนที่เกิดขึ้นในประเทศใดในขณะนี้ก็มีคนเล่นกันอยู่ประจำอยู่แล้วฉะนั้นการที่
อืม ค่ะ
มีคาสิโนหรือว่ามี Entertainment Complex ขึ้นมาเนี่ยปัญหาเหล่านี้นะครับมันก็กระทรวงพมเราก็ยังต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้อยู่ดีไม่ได้ทำให้มันหนักขึ้นนะครับหรืออาจจะดีขึ้นก็ได้ปัญหาสถานการณ์อาจจะเบาบางขึ้นถ้ามีการจ้างงานอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้วันพรุ่งนี้นะคะรายงานการศึกษานะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมค่ะจะเข้าที่ประชุมสภา โดยเฉพาะเนี่ยนะคะประเด็นเรื่องของ112เนี่ยจะต้องควบรวมกันกับเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมนะคะโดยมีสสพรรคเพื่อไทยบางคนเนี่ยเห็นว่าควรจะต้องนิรโทษ112ด้วยอันนี้ดูเหมือนว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเขาจะมีความเห็นเนี่ยนะคะแตกต่างกันไปในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาล่ะคะเป็นมติเห็นพ้องต้องกันทั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นความเห็นในแต่ละปัจเจกคนคะ
อันนี้เราเห็นตรงกันทั้งพรรคเนี่ยนะครับเราเห็นตรงกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมเรามีอยู่3เรื่องเรื่องแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องไม่ไปยุ่งกับมาตรา112อะไรที่เกี่ยวกับประเด็นเรื่อง112เนี่ยนะครับก็ดำเนินคดีกันไป อันที่ 2เนี่ยนะครับจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริต
ค่ะ
คอร์รัปชัน
อืม
นะครับและอันที่3เนี่ยจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาร้ายแรง3 เงื่อนไขอันนี้นะครับทุกวันนี้เราก็ยังยึด3ประเด็นนี้เป็นเรื่องใหญ่ของเกี่ยวกับเรื่องนิรโทษกรรมอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะก็คือไม่เปลี่ยนแปลงยังไงก็ยังคงยืนยันในมตินี้นะคะ
จุดเปลี่ยน จุดยืนเรายังจุดเดิมอยู่ครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะทีนี้ไปที่เรื่องของสถานการณ์ที่จังหวัดเชียงรายกันเลยตอนนี้นะคะฟื้นฟูไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วคะในหน้าที่ความรับผิดชอบของรัฐมนตรีค่ะ
ต้องขอบคุณเพื่อนๆข้าราชการกระทรวงพม.นะครับที่เพราะว่าตอนที่ขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่แค่พมจ.เชียงทีมพม.เชียงรายแต่ว่าจังหวัดใกล้เคียงก็เข้ามาช่วยด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมก็ถามเจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยที่มาทั้งหมดเนี่ย
อืม
บ้านใครยังน้ำท่วมอยู่บ้าง ก็ยกมือกันพอสมควรเลยบอกเขาแถมยังชี้อยู่เนี่ยครับบ้านหนูอยู่ตรงเนี้ยท่วมนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ผมก็บอกว่าผมขอโทษนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นข้าราชการกระทรวงพม.เนี่ยต้องดูแลพี่น้องประชาชนก่อนนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ความเดือดร้อนส่วนตัวเนี่ยเราต้องเอาไว้ก่อนต้องช่วยพี่น้องประชาชนก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณเพราะทุกคนเนี่ยก็ร่วมแรงร่วมใจกันคือที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงพม.จะลงพื้นที่เมื่อ
อืม ค่ะ
เรียกว่าเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลงแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เราไปเยียวยาซึ่งผมคิดว่าบางครั้งมันไม่ทันการครับพี่เด้งพอมารอบนี้เนี่ยผมก็เลยบอกขอให้ทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยติดสอยห้อยตามคือกระทรวงพม.เนี่ยต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่างบเราเนี่ยค่อนข้างจำกัด
อืม ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าของที่จะไปช่วยพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะไม่โอ้โหบระหึ่มเหมือนอย่างกระทรวงอื่นๆฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยของเราไม่มีเรามีแรงเรามีตัวเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยติดตาม
ค่ะ ค่ะ
ขบวนอย่างเช่นของมหาดไทยจะไปลงพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงจะไปลงพื้นที่เนี่ยเราไปด้วยนะครับแค่ไปช่วยคุณยายขึ้นจากเรือได้ก็ยังดีนี่คือสิ่งที่ผมบอก
อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ในขณะที่ออกไปเนี่ยเราจะได้เห็นด้วยว่าแต่ละพื้นที่ตรงไหนพอน้ำลดแล้วเราจะต้องเร่งมาดูก่อนเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นจะสังเกตว่าในการ
ค่ะ
ทำงานรอบนี้เนี่ยทางทีมงานพม.ของเราเนี่ยก็ได้ออกมาตั้งแต่เบื้องต้นแล้วเราก็จะอยู่กันจนจบหรือแม้ว่าจนตอนหลังสุดขึ้นไปเยียวยาทางด้านจิตใจด้วยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเอ๊ะเห็นทางรัฐมนตรีเนี่ยนะคะได้ออกมาพูดอยู่ประเด็นหนึ่งค่ะเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องมีการปลูกพืชคลุมดินเพื่อไม่ให้ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำซ้อนปีแล้วปีเล่านะคะ
ครับ
พอจะอธิบายคำพูดนี้ได้ไหมคะตอนนี้เป็นแบนเนอร์ที่แบบแชร์กันมากเลย
ครับ โอ้ต้ องขอบคุณพี่เด้งที่ยกประเด็นนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เรากำลังจะพูดเนี่ยไม่ใช่เป็นการแก้ไขเป็นการป้องกันไม่ให้มันเกิด
ค่ะ
นะครับทุกวันนี้ที่เรามาแก้เนี่ยมันใช้งบประมาณมากกว่ามันใช้แรงงานคนเยอะกว่าเหนื่อยกว่าในการแก้ไขแต่การป้องกันเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องขออนุญาตเรียนผ่านพี่เด้งไปยังทุกๆท่านว่า
อืม
ไม่ได้จะก้าวล่วงไปยังภารกิจหน้าที่ของกระทรวงอื่นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมากระทบกับการดูแลคนกลุ่มเปราะบางที่พม.
ค่ะ อืม
กำลังแก้ไขปัญหาอยู่โดยตรง คือเราจะสังเกตว่าน้ำที่มาท่วมในภาคเหนือหรืออีสานตอนบนในขณะนี้เนี่ยมันเป็นน้ำโคลนน้ำเลนทั้งนั้นเลยสีน้ำตาลคือสีช็อกโกแลตเลยล่ะถ้าออกมาจากสตาร์บัคนี่กินน่าอร่อยเลยล่ะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อืม
แสดงว่าน้ำที่ลงมาเนี่ยมันเจอแต่ขี้ดินขี้โคลนขี้เลนทั้งนั้นเลย
อืม
ลองเปรียบเทียบกันครับพี่เด้งเวลาเราเห็นน้ำท่วมที่เอาญี่ปุ่นก็ได้
ค่ะ
น้ำท่วมญี่ปุ่นเนี่ย
เออน้ำใสมาก
เราเห็นน้ำเขา ใสแจ๋วเลยนับลงไปว่ายน้ำกันได้เลยแล้วก็หายไปโดยเร็วก็แปลว่าน้ำที่มันตกลงมาในพื้นที่เขาเนี่ยเจอต้นไม้เจอพืชคลุมดินเจอหญ้าเจออะไรฉะนั้นที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแค่น้ำ
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
ในขณะที่ของเราเนี่ยจะฝั่งไทยหรือฝั่งพม่าก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่เจออะไรสีเขียวเลยเจอแต่ดินอย่างเดียวเลยมันโดนอะไรสีนั้นก็ออกมานะครับฉะนั้นเนี่ยพอน้ำมันไม่เจออะไรมันชะเอาดินเข้ามาเนี่ย
อืม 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 ค่ะ เออ อืม อืม
ลำพังแรงน้ำเวลามันมาปะทะกับเขื่อนเนี่ยมันก็รุนแรงพอแล้วนี่บวกกับน้ำหนักของขี้โคลนขี้เลนที่มันละลายมาอยู่ในน้ำด้วยเนี่ย
อืม ค่ะ
Impact มันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ดังนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นในรอบนี้มันถึงได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น
เออ
ฉะนั้นถ้าหากลองนึกภาพกลับกันวันนี้ถ้าเรามีต้นไม้เยอะเรามีพื้นที่สีเขียวเยอะมีพุ่มไม้มีใบหญ้ามีอะไรที่คอยที่จะยึดดินเอาไว้ให้อยู่กับที่เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
มันก็จะเหลือแค่น้ำอย่างเดียวแล้วก็พอน้ำลด
อืม
ความเสียหายมีแน่นอนแต่มันก็จะไม่มีขี้โคลนขี้เลนเนี่ยค้างอยู่ในบ้านของเรานี่คือสาเหตุที่ทำไมผมถึงบอกว่าวิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวทั้งในเมืองและนอกเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งป่าต้นน้ำครับพี่เด้งครับ
ค่ะ อืม อืมอืมค่ะคืออย่างน้อยมันก็ได้หน่วงน้ำเอาไว้แล้วก็ไม่มีความรุนแรงอย่างที่เป็นอยู่นะคะ
แล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีตะกอนตกเอาไว้คือน้ำเมื่อก่อนเนี่ยพอท่วมเสร็จพอลงไปปุ๊บเราก็ขัดบ้านทำความสะอาดนิดหน่อยไม่ต้องไปขุดขี้เลนไม่ต้องไปขุดโคลนขึ้นมาเพราะว่าวันนี้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
บนถนนที่เชียงรายเนี่ยครับพอมันเริ่มแห้งแล้วรถวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันเริ่มตีเป็นฝุ่นขึ้นมาอีกแล้วก็มีปัญหาฝุ่นขึ้นมาอีกฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ เออ
ถ้าหากว่าเราป้องกันไม่ให้ดินเนี่ยมันมาผสมอยู่ในน้ำตั้งแต่แรก
อืม
มันก็จะลดปัญหาแล้วก็ลดความรุนแรงลงไปได้อีกอย่างมหาศาลเลยครับพี่เด้งครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีเองจะเสนอแนวคิดที่ว่านี้ไหมคะหรือว่าจะไปคุยกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไหม
อันนี้คือ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับอย่าคือเราไม่ได้จะไปบอกทางกระทรวงนั้นกระทรวงนี้แต่ว่า
ค่ะ อา
ผมกำลังส่งข้อความไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนครับพี่เด้ง
อืม
นะครับ
ค่ะ
อย่ารอว่าทำไมหน่วยงานนั้นไม่อย่างนี้ทำไมรอหน่วยงานนั้นไม่อย่างนั้นนะครับ
อาอืม อืม
คนทุกคนเนี่ยขอแค่มีพื้นที่สีเขียวไปปลูกต้นไม้กันคนละต้นไปทำให้พื้นที่ของท่านเนี่ยอุดมสมบูรณ์เนี่ยเพราะว่าเวลาธรรมชาติมันมาอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับพี่เด้งเขาไม่ได้เลือกนะครับว่าฉันจะไปคนรวยก่อนฉันจะไปคนปกติก่อนคนพิการฉันเอาไว้ทีหลังหรือว่าฉันจะไปท่วมของไอ้ฝ่ายรัฐบาลก่อนฝ่ายค้านไม่ท่วมอะไร
ค่ะ อา ใช่ อืม อืมอืม อืม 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 อืมอืม
เขาท่วมหมดเลยฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะแก้ปัญหาเนี่ยอย่าเพิ่งไปรอให้เป็นหน้าที่หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ทุกคนเลยครับพี่เด้งภาคเหนือเนี่ยปลูกต้นไม้กันขึ้นช่วยกันปลูกช่วยกันดูแลแล้วผมมั่นใจครับว่าในอนาคตเนี่ยลูกหลานของเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาอย่างที่เราทำกันอยู่ขณะนี้ครับพี่เด้ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะก็เชื่อแน่ว่าคนเชียงรายนะคะในขณะนี้คงจะตื่นตัวแล้วล่ะต้องหาวิธีป้องกันแล้วอะนะคะว่าจะแก้ไขปัญหากันยังไงดีอืม
ถูกต้องครับคือช่วงนี้ก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันก่อนครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้รัฐมนตรีพอจะบอกได้ไหมคะจากที่ลงไปดูแลในพื้นที่เนี่ยตอนนี้ปัญหาหนักปัญหาใหญ่เนี่ยที่คนในจังหวัดเชียงรายกำลังเผชิญอยู่เนี่ยคืออะไรคะ
โอ้โหหลายหลายเรื่องเลยครับพี่เด้งครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคลนหรือว่าเลนที่อยู่ในบ้านของตัวเองที่จะต้องกลับเอา
ค่ะ และในส่วนที่พมดูแลนะคะ
ออกไป นะครับ พมเนี่ยเราดูแลกลุ่มผู้สูงอายุเราดูแลคนพิการเราดูแลเด็กเล็กรวมถึงสตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณหลายหน่วยงานแล้วก็ภาคเอกชนด้วยที่ให้พื้นที่ในการพักพิงอย่างเช่นวัดต่างๆศาสนสถานต่างๆเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่หลายพื้นที่เลยเปิดให้เอาคนแก่คนเฒ่าเข้าไปอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ อืม อืม อืม
เวลาผู้สูงอายุหรือคนพิการเนี่ยพี่เด้งคงนึกภาพออกว่า
ค่ะ
ท่านเป็นคนรักติดที่อ่ะจะย้ายที่ก็ลำบากนะครับแล้วเวลาย้ายทีเนี่ยท่านก็จะมีเครื่องอัฐบริขารอีกนะครับมีอุปกรณ์นั่นมีอุปกรณ์นี่
อืม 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 ค่ะค่ะ อืม
ก็ต้องใช้เวลาในการเคลื่อนย้ายเนี่ยเยอะกว่าคนอื่นนะครับฉะนั้นเนี่ยความท้าทายก็คือ1การ
อืม
relocate ให้กลุ่มเปราะบางนั้นเนี่ยไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วก็2เมื่อ relocate แล้วถ้าหากว่าบ้านได้รับการ เรียกเสียหายขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องไปซ่อมเราก็ไปฟื้นฟูทำให้สภาพพื้นที่อยู่เขาเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมให้ได้โดยเร็วที่สุดนี่คือความท้าทายครับพี่เด้ง
อืม ค่ะค่ะเอาละค่ะคงให้ท่านรัฐมนตรีปิดท้ายกันนิดนึงอยากจะพูดฝากอะไรกันบ้างไหมคะ
โอ้เดี๋ยวขออภัยนะครับมี
ค่ะ
โอ้เพลินมีสายเข้ามาพี่เด้งยังเห็นพวกภาพผมอยู่ไหมครับพี่เด้งครับ
ค่ะให้รัฐมนตรีได้พูดทิ้งท้ายกันนิดนึงค่ะ
ยังเห็นอยู่ ยัง ครับ ต้องฝากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้พวกเราชาวพม.ทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นั่นประเด็นแรกนะครับและเราจะไม่ทิ้งไปไหนเราอยู่ในพื้นที่ตลอดนะครับเห็นเสื้อสีชมพูนะครับกระทรวงพม.แน่นอนขอให้
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอความช่วยเหลือได้หรือถ้าคิดไม่ออกโทร1300เป็นสายด่วนของพม.ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงเราพร้อมที่จะส่งทีมงานไปช่วยหรือว่าถ้าเราไม่มีทีมงานเราก็จะติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ออกไปช่วยพี่น้องประชาชนทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่แค่ภาคเหนือนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ภาคใต้บางจังหวัดก็เจอน้ำท่วมด้วยเช่นกันมาฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยกันแล้วเราต้องมาคิดระยะยาวแล้วครับว่าเราจะรักษาโลกใบนี้เอาไว้ให้ลูกหลานของเราเพื่อไม่ให้เจอปัญหาแบบของเรากันอย่างไรครับ
อืม ค่ะ1300ค่ะขอบคุณมากนะคะรัฐมนตรีค่ะ
ขอบคุณครับพี่แดงครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ